2566 ที่ผ่านมา เพจ
เฮ้ยเดือนธันวา
แปลไม่เหมือนกัน นางเขียนได้ มีการรายงานการค้นพบครั้งใหญ่ว่าสัตว์ที่พบในครั้งนี้คือ เจ้าขุนปากเหมือนตัวกินมด และมีปีกเหมือนตัวตุ่น โดยพวกมันถูกพบอีกครั้งในเทือกเขาไซคลอปส์ประเทศอินโดนีเซีย หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างๆก็ยืนยันกันไปแล้วว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้ว ครับ
กราบเรียนคณะครูบาอาจารย์ทุกรูปสวัสดีเพื่อนสาพันธมิตรทุกรูปเจริญพรครูโยมที่เป็นฝ่ายฆราวาสทุกท่าน กับผมสามเณรเมษาธาจารวัฒน์จะนำเสนอภาษาไทยของ เสนอคำว่า กระทืบ
<laughs> โอ้ตายตาย
กระทืบแปลว่า ยกเท้ากระแทกลงไป อ่านตามกับผมนะครับ กระทืบ ยกเท้ากระแทกลงไป ขอบคุณครับ
แต่งประโยค
ผมกระทืบเนนกิจ
<laughs> ไม่ใช่คมกริชทาจรวัตรเหรอ <laughs> ท่านคมกริช เจอกระทืบหรือยัง <laughs> กระทืบเท้า กระทืบเท้า ใส่เน้นกิจ
นันทโพ ไม่ใช่นันทกรครับ
<laughs> นันทโพ สองรอบแล้ว
อนันตกรครับว่าไง ฮะ ไม่ออกใช่ไหมครับ เช็คขาดนะครับ ขอทุกคนได้เรียนเชิญครูบาอาจารย์ท่านใดที่มีวาระเวรในวันนี้ หรืออาจารย์ท่านใดที่ต้องการพูดคุยพบปะกับนักเรียนก็ขอนิมนต์ได้เรียนเชิญครับ